Sir, Magneto desecrated the Statue of Liberty. What is this country coming to?
Captain Rogers, I will personally oversee retrieving Lady Liberty and put her back together. You have my word.
If Magneto is involved in this thing, I'm betting he wants that nuclear core to make Asteroid M operational. Doom must be building some space-based weapon and he needs the transport. You ready, Captain?
Good to go, sir. So long as the ever-loving blue-eyed thing here will lend a hand.
Sweet Aunt Petunia, I'll lend you both hands, Cap. It's clobbering!
Not quite yet. Wait until you get there. Now get to the flight line. Black Widow has arranged transport.
Get to that plane as soon as you can. We need you to reach Asteroid M before Magneto does.
อ่าสวัสดีครับ อยู่ผมนะครับในเกม LEGO Marvel Super Heroes อีกแล้วนะครับ นี่ก็คงจะเป็น mission ที่ สิบสอง นะครับ มาต่อเลย ไป นี่ดีกว่าเล่นตัวใหญ่ ติ๊ง ไปติ๊งวิ่ง มาติ๊งโดดร่มเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโดดตรงตรงนี้ ต้องโดดตรงนั้นด้วยนะ โดดโดดที่อื่นไม่ได้ด้วย โอเค ติ๊งเก็บตังค์พุ่งเลยนะ โอเคพุ่งพุ่งพุ่งเฮ้ยแบงค์ไปนี่พลาดไม่ได้ อ่ะไม่มีก็พุ่งมาต่อ โอเค ไปเลย โอ้ย อย่าพลาดเสียดายเดี๋ยวไม่มีเพิ่มนะไม่มีไหมไม่มีไหม น่าจะมีอีก อ๋อไม่มีแล้วไม่มีก็พุ่งลงอ้าวพุ่งลงไม่ได้ ต่ำเอาแค่นี้ไม่ไม่ไม่ดังเลย นึกว่าจะดังเออแล้วตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ทำอะไร มันคืออะไร มันไม่บอกโอเคช่างมันไม่ไปเลยไป ตามคนนี้ไป ไปเลย เครื่องบินอีกแล้ว อ่า เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวคือร่มชูชีพ จริงๆมันต้องหายแล้วนะ บั๊กบั๊กโอเค โอเค
Unfortunately, little intelligence exists concerning this mysterious island. For some reason, it doesn't appear on our maps, and we have very good maps. Lots of vegetation and some evidence of military structures, but that's about all.
Now I have some power to play with.
Yeah, he's got a welcoming committee.
Gonna have to be a touch-and-go landing, boys.
Why land at all? It's more fun to jump!
The package has been delivered, Director Fury.
Whoa! I'm stuck!
อ่า แล้วก็โดนยิงสอยแล้วก็มาติดที่เกาะนี้นะครับ โดนยิงสอยลงมา โอเค ตอนนี้คงจะต้องเล่นกับอเมริกาอย่างเดียว อ้าวบังคับ โอเค
Help! Help!
ช่วยยังไงอะพังได้ไหม อ่าพังไม่ได้
Hold on. I'll find something to pop you free.
แป๊บหนึ่ง มันน่าต้องไปหาอะไรให้ต่อ ผมมั่นใจอย่างนั้น เริ่มแรกผมต้องเก็บตังค์ก่อน นั่นแหละ อีกสักทีไหม โอเค ขอดูเลยครับ สวัสดีครับ ผมจะไม่ลบหลู่ ผมจะไม่ลบหลู่แต่ฆ่าไปแล้ว โอเค โรบิน เอาไม่ได้ เดี๋ยวมาช่วยแป๊บนึง ไปหาอะไรก่อน ถ้างี้มันต้องมันต้องมีอะไรให้ต่อ มั่นใจ นี่ไง โอเค แป๊บหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวเก็บไม่ทัน เก็บไม่ทัน โอ้เยอะมาก เก็บไม่ทัน ทีละอย่าง ทีละอย่าง ทีละอย่างเดี๋ยวมันหาย นั่นไง โอเค เขาวีได้ก่อน กล้วย ต้นกล้วยเนี่ย มีกล้วยด้วย สวัสดีครับ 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 โอเค ตังหน่อยครับ ตังหน่อย อันนี้ นี่เต่า ไอโอเค ให้หมด ตายหมด เพื่อเอาตังค์ ฆ่าสัตว์โลกเพื่อเอาตังค์ โอ้ย เงินในน้ำก็เอาครับ มาหมดอะ ตรงนี้เอาก่อน เริ่มต้นมันไม่ถึงร้อยจี มันไม่ถึงร้อยจี เก็บ โอเค ว่ายกลับ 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 เรียบร้อย ต้อง เดี๋ยวเราต้นมะพร้าวต้นหนึ่ง เอาไหมต้นมะพร้าวไม่ใช่นี่ ไม่ใช่แค่นี้ ผมมันมีอีกนั่นนะ ถ้าเห็นผมบอกไม่ถูกอะ แต่คือมันยังไม่หมด ผมรู้ มันยังไม่หมด แต่ก่อนผมขอแป๊บหนึ่ง โอเค อ่ะที่อะไรละ เดี๋ยวที่เหลือให้ไอ้นี่พังบ้าง ติ้งเหลือให้ติ้งพังบ้าง นี่ไงที่มันตรงนี้ไง อ่า น่า นั่นแหละ โอเค เนี่ยครับ แล้วก็ต่อ ต่อเป็นอะไร เป็น อีอะไรเนี่ย โอ้ดูไม่ออกโอ้โหเปลี่ยนอะไรเนี่ย อ่ะโดดให้เขาหน่อยเป็นหมอเครื่องสูบลม อ่ะออกมามาติ้งออกมา น่ามาแล้ว
You all right?
Yeah, uh, just don't tell Johnny about this, huh?
โอเคแต่ว่าอย่าบอกจอนนี่เรื่องนี้มาครับสาวสาวช็อตแรงช็อตแรงเราพลาดทันที อ่าเอาร้อนแรงไปหายแล้ว อันนี้อะไรดีปล่อยน้ำแข็ง น้ำแข็งเราต้องเรียกสาว สาวเลือดเย็น ไม่ใช่เลือดเย็นเลือดเลือดเยือกเย็นแล้วเออไม่ใช่พูดผิดเลือดเย็น โอเค มา ไปได้เลยครับ ขอไอ้นี่ก่อน อ่า ฟังที่เหลือต่อข้างบนเอาหมดครับ โอเคตรงนี้ต้องมีอันนี้พังไม่ได้ นี่ อ่ะอ่ะ หมดแล้วยัง โอเคหมดแล้วไปสหรัฐอเมริกา เราต้อง พังสวยๆอันนี้นี่ โอเคไป ไปเลยครับตังก่อนตังก่อนแวะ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 โอเค เฮ้ยปืนปืนปืน ต้องใช้กัปตันอเมริกาใช่ไหม นี่พังได้ไหมพังได้ โอ้แต่ไม่ใช่ต้องใช้กัปตันอเมริกาสะท้อนผมมั่นใจ ผมมั่นใจอ่ะมาเลยยิงมาเลยรอแล้ว อ่ะเห็นไหม เออเดามาไม่ผิด เดาง่ายอยู่แล้วยิงมาก็ต้องสะท้อน อ่ะเอง ถึงไหมไม่ถึงอ่ะ ยกของได้ไหมยกของไม่ได้ผมว่า กัปตันอเมริกาโลปาโลได้ไหม เอ้ยได้ได้ได้เอาไม่พัง มันไม่พัง สักรอบ ต้องใช้ติ้งอ่ะผมว่า ไม่ถึง เอาไงดีเอ้ยเงินขอตรงนี้โอเค แต่ตอนนี้ยังดีเอ้ยตก ยกได้ไหมเอานี่ยกเออมีหน้าทำไมพังไม่ได้เอาไปเลย กัปตันอเมริกาครับโยน นั่นแหละอาติ้งรอ เครื่องขัดข้องทำงานไม่ได้พังเรียบร้อยมามามา มาเดี๋ยวเดี๋ยวสาววันแรงโอเคมึง เหลือไอ้ชายไอ้ชายโยนรับรับรับไปได้เอาตัวตีเพื่อนตัวตีเพื่อนเจอชาติหน้า โอเค เฮ้ยเดี๋ยวสาวช็อตแรงสาวช็อตแรง
I wasn't expecting so much plant life.
มันไอ้หนุ่มช็อตแรง อันนี้ไอ้
Has someone been growing a garden?
ไปตายซะ มันครับสาวสาวร้อนแรง สาวร้อนแรง มันครับสาวร้อนแรงสวัสดีครับ โอเคครับอันนี้สาวสาวลึกยึกยึกเย็นใช่ไหมผมแบบนี้ โอเคไอหานี้มึง อาโยรับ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 นะเอารับไปนะตัวทีเพื่อนเออโชคดีโชคดี เย้ ไอเพื่อนมาดีเพื่อนไปตายซะ โอเคนี่สไปเดอร์แมนไม่ได้ ไม่มีสไปเดอร์แมน เอ้ยนี่จังเลย อเมริกามานี่หน่อย อ่ะจบ เป็นที่เรียบร้อย โอเค นี่พังง่ายกว่า นัดเดียวรู้เรื่อง เฮ้ย นี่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 ของกระดูกสวัสดีครับสวัสดีครับ นั่นแหละ นั่นแหละ นี่ โอเค ไป ไปต่อ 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 ไปเก็บตังค์ต่อ โอเค อันนี้ด้วย เอ้ย เดี๋ยวกันเดินกรรมนี่หน่อย สะท้อนสะท้อนสะท้อน นั่นแหละ โอเค พังต่อ เรียบร้อย อันนี้พังไงครับ นี่ไงที่ดึงที่ดึงที่ดึง เรียบร้อย โอเคดูรัวเคดูรัวเคดูรัว นั่นแหละ อ่ะ โยน ต่อ หน้าที่คุณ มาเป็นที่ดึง ที่หมุนใช่ไหมที่หมุน เออใช่เขาเรียกที่หมุน น่าจะน่าจะเรียกที่หมุนผมเดาเดาดู โอเค ติ้ง เดี๋ยวหล่นนะ ระวังไว้ด้วย โอเค บันได นั่นแหละ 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 อ่า สุดยัง โอเค สุดแล้ว ติ้งไปเลยนำทาง วันนำไม่ได้แล้ว ติ้งนำไม่ได้แล้ว ติ้งนำไม่ได้แล้ว เอามา น่า นั่นแหละ โอเค ติ้ง มาจัดการ สาวช็อตแรง ดำๆนี้สาวช็อตแรงชัวร์ ไอ้หนุ่ม ไปเลย โอเค พัง พัง ให้หมด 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 อย่างนี้ดีกว่า นี่ ตัวอันเดียว โอเค ฝั่งนู้นอเมริกาครับ ไปหนึ่ง โอ้ ตัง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  โอเค รอบ โอ้ สุดยอด โอเค อเมริกาครับ ไป
On the wall. Do we have something that would fit in that?
อ่า ตามนั้น โอเค เก็บตังค์ ไปหยุด เครื่อง เครื่องทำ เอ้ยไม่ เครื่อง เครื่องพัง เออ โอเค เดี๋ยว ขอเก็บของก่อน ค่อยไป ไป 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 แป๊บนึง นั่นแหละ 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 เออ ตกตก โอเค หมดแล้วนะ แมงมุม แมงมุม เกาะได้ไหม เกาะได้ แต่ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะนี่มันของ อันนั้นอีก โอ้ที่ใช้ได้ แต่เราใช้ไม่ได้นี่ครับ ไอ้หนุ่มรถ โอ้โห ช็อตแรง ช็อตแรง ติ๊งมานี่หน่อย ทำร้าย นั่นแหละ อีกสักที อีกสักที นั่นแหละ กลางวง เหลือไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มมา ดีครับ ไปตายซะ ไม่ตายอีก อ่า ดื้อ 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 โอเคครับ พังก่อน อันดับแรกๆ ต้องทำงี้ไหม ทำไม่ได้ นี่ไง ได้ไหม อ่า แล้วก็เป็นทางขึ้น เอ้ย นี่พังได้ไหม พังได้ เรียบร้อย เสร็จกู โอเค กล้วย ไอ้กล้วย โอเค สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ติ๊ง ติ๊ง
Sure is a lot of junk up here. What gives?
แป๊บนึงเลยเก็บของก่อนเก็บของเอ้ยตกโอ้ตกตรงนี้นึกว่าตกตรงไหนเราขึ้นยังไงขึ้นได้ไหม ติ้งขึ้นกับไม่ได้อีกงั้นก็ ไปตาย โอเค เกิดตรงไหนครับ แล้วเกิดตรงนี้ด้วยถึงไหมโดดถึงไหมโอเคโดดถึงว่าโดดไม่ถึง โอเค มามาติ้ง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 เครัวรัวเครัวรัวนั่นแหละอ่าโยนไปสักที่ไหนก็ได้ ไปเลย โอเคครับสวัสดีครับ ที่ที่ไหนบอกผมหน่อย
This place ain't normal.
คอยเลย อ่าแป๊บนึง เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจสักหน่อย โอเคนี่ทำไม่ได้ใช้ต้องใช้ ความร้อน แหละสวยสวยสวยๆโอเค นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอเค แล้วก็พังอันนี้อันนี้อ๋อไม่ต้องพังหมดแค่ให้ดึง โอเค อ่ะติ้งเครัวๆเครัวๆเครัวๆนั่นแหละ อ่ะโยนไปไหนก็ได้สักแห่ง
Are those giant eggs?
โอเคก็ต่อยสักหน่อย มันจะได้มีเงินให้อ่ะไม่มี อันนี้ด้วยอันนี้ตกตก โอเคติ๊งนั่นแหละโอ้แจมแจมนั่นแหละอึ๊ด เอาได้มาหนึ่ง เอ่อต้องพังไปก่อนทุกอย่าง ตรงนี้ พังไม่ได้ทีเฮ้ยไดโนเสาร์
Someone brought the dinosaurs back?
ปะ มีใครทำให้ไดโนเสาร์กลับมา
Best guess is they're from the Savage Lands. But why would they be here?
ไมโอซอร์ก็ไม่แคร์ครับแล้วไงไดโนเสาร์แล้วไง ไดโนเสาร์แล้วไงแล้วไงอย่ามายุ่งก็พอแค่นั้นแหละ เดี๋ยวไปไหนเอ่ย เดี๋ยวใส่ไอ้พวกนี้ได้แม่งเลยจบ โอเคเต็งเคก่อน อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมานะมั้งอย่าเพิ่งมานะ โอเค อย่าเพิ่งมาก่อน อ่าเต็มแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวครับโคกระดูก อืมโดนโดนไดโนเสาร์กินใช่ไหม โอเคอเมริกา หน้าที่คุณไปเลยเร็ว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 ช้าจริงช้าจริงไปเลยเอ้ยตกตกไม่เอาติดติดติด ติด อ่าโอเค นั่นแหละไปเลย ไปเลยโดดไป โดดไป อ่ะโล โลช่วยได้ โอเคไปเลยเอ้ยไดโนเสาร์ยุ่งโอเคโอเคเรียบร้อยกันเลยขึ้นครับ อ่าอันนี้ติง ให้
Captain Steve Rogers at your service.
ให้ติงขึ้นมา เรียบร้อยครับติงขึ้นไป กับตันไกอย่าบังเดี๋ยวไปหน่อย นั่นแหละติงครับหน้าที่คุณน่าสวยสวยสวยๆเอ้ยตกตกตก นี่ก็ต่อนี่เนี่ยเลยชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง ต่ออีกชิ้นหนึ่ง ไม่ไม่เอาไม่หมดเลยเหรอไม่หมดที่ติ้งจัดการเคลียร์เอาแวกรอบรอบนอก นี่ได้หมดแล้วนะนั่นแหละเนี่ยให้ต่อแล้วโอเค ร้อยเต็ง อ่ะเครัวรัวเครัวรัวมันเป็นท่อนๆไปเลยเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ย นี่มันเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ยท่อนนี้ท่อนนี้ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ งัดไอ้นี้ก็ยืนเลยจังเลยมึงหล่อมากเหรอหล่อมากเหรอ งัดไอ้หนุ่มช็อตแรง สาวร้อนแรงมาแล้ว มาหญิง เลือดเย็นอะเลือดยังไงแหละเลือดเลือดเย็นไอ้เสาสวัสดีครับ มาไอ้ช็อตแรงไอ้ร้อนแรง ยัง ยังให้หมดนะให้หมด ต่อต่อต่อ โอเคเดี๋ยวไม่ไม่ใช่ต่อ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 เป็นอะไรครับ อ่าเป็นรถเหรอมันคือรถแหละ อ๋อไม่ใช่รถยู เอ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้มันหมุนมันหมุนมันหมุนอะยอด โอเคเลยครับ
Yeah, I ain't really built for swimming, Cap.
The water's too fast, even for me. Look for a way across.
ตามนั้น ไม่อยากว่ายน้ำ กอดได้ไหม อ่ามามามาเดี๋ยวไปหาแป๊บนึง เดี๋ยวเกาะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเกาะไปเกาะไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวตั้งก่อนเข้าไปถึงนั้น โอเคนั่นแหละ เรียบร้อย ยิงมาเลยสะท้อน เอ้ยสะท้อนสะท้อนสะท้อน สะท้อนไม่ใช่นั้น อ่ะหน้าไปเลยเออนั่นแหละกว่าจะยิงถูก โอเค เปิดทางให้ติ้งมาก่อน เปิดทางให้ติ้งมาออกไปเกะกะ ออกไปเลย อ่ะ แต่สาวร้อนแรงไปเลย โอเคเครื่องพังติ้งมาหน่อยติ้งมานี่มานี่ ไป เร็ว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 แล้วก็เครัวๆมาเครัวๆมีมีไอ้นั้นรออยู่ อ่ะ ให้เลยทั้งอัน ทั้งอันเอาไปเลยไม่คิดตังค์ ดีครับสาวร้อน ไม่รอเลยไปตายโอเค รู้สึกมันเริ่มมันไม่ค่อยละ ดีครับมีตังค์หมื่นขอเอาไม่ได้กัปตันอเมริกา จัดการไอ้นี้ก่อนโอเค หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเรียบร้อย อันนี้ต้องให้ติ้งทำลาย โอเค ทำลายข้างๆได้ไหมข้างๆไม่ได้ต้องตรงอีก ตรงๆใช่ไหมได้เดี๋ยวตรงๆตรงๆต้องหาทางขึ้นดังนั้น โอเคพังไปก่อนเดี๋ยวก็มีมาให้ อ่าอันนี้ไหมอันนี้เนี่ยเออใช่ยกยกยก ยกอย่าถอยหน่อยมันไม่มีระยะกัดปลา อ่าไม่ได้เดี๋ยวโอเคออกเลยออกเลย ออกอีกออกอีก นั่นแหละตรงนี้ถึงไหมไม่ได้เหรอ อ่าโยนโยนได้เอาโยนได้อยู่แล้วโอเค เดี๋ยวต่อต่อต่อ ต่อต่อข้ามฟ้าข้ามเลย โอเคโลครับ แล้วก็ไปเก็บตังค์ โอเคเอาไหนไหนไหน เดี๋ยวเก็บเก็บเก็บก่อน อ่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยแบงค์พันพันพอดีเลย ไฟฟ้าหยุดไหลโอเคไปเลย ติ้งมานำทางมันวิ่งเร็วไม่ใช่อะไรไปเลยข้างในเป็น
Ah, you've arrived just in time to see me and my island rise!
He's quite the showman, and he's got a flying island. Is this some sort of Hydra trick?
Like I know. Just hang on!
Captain America. Thing. Charles Xavier sends his regards.
Storm.
Hey, a weather goddess ain't such a bad trade-up, especially for Johnny.
อ่า
Hey, come back, you fraidy cat!
ตามนั้น โอ เค
Quick, we must find a way to follow Magneto.
ไอเนี้ยนี่ฟังจังเลยขอเซฟสักเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ สวยอ่ะพุทธถนนใส่ อย่างนี้อีกสักรอบอย่างนั้นอ่ะอีกสักนิด โอเคตายหมด <laughs> พวกเราตายเลย โอเคเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายอืมหายจริงด้วยนี่พังได้ไหม พังเป็นอะไรครับ เป็นโอ้โหสตอม สตอมโหดไปไหม นี่อะไรต่อโอเคต่อไปเลยครับเอาที่ชาร์จของสตอม โอเค อืมไปหนึ่งไปหนึ่งอย่าเพิ่งยิงเพิ่งยิงก่อน อย่าบอกอย่าเพิ่งยิงก่อน ฟังภาษาคนรู้เรื่องไหมโอเคโฮเฮดโฮเฮด ชาร์จเรียบร้อย ประตูเปิดใช่ไหมนี่ประตูกำแพง อ่าไปเลยโดดข้ามเลยครับสวัสดีครับ สักทีนั่นแหละ สวยเหลือตัวเล็กตัวหนึ่ง กัปตันอเมริกา
We need to find a way past those guns.
นั่นที่ คุณเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตายเลย โอ้ติ้งติ้งแช่เลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเงินเงินเงินไปหนึ่ง นี่ก็แช่งเลย โอเคเดี๋ยวสะท้อนไปหนึ่งเดี๋ยวสะท้อนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ไปตรงไหนตรงนี้เหรออ๋อยิงใส่ยิงใส่เครื่องยิงใส่เครื่องผมว่า นั่นต้องยิงใส่เครื่อง อ่าเรียบร้อยเห็นไหมเหลือเดียวแล้วอ้าวหันหันมุมหันมุม มุมสวยๆรอแป๊บหนึ่ง โอเค นี่เรียบร้อย จัดการสาวร้อนแรง โอเคติ้งการ อ่าต่อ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 ไม่ต้องติ้ง โอเค ไปที่ชาร์จได้ไหมที่ชาร์จเดี๋ยวผมชาร์จไปหนึ่ง ต่อเลยปุ๊บชาร์จเลยอ่านั่นแหละสวยสวย ตามนั้นตอบตอบโอเคชาร์จต่อ เกิดอะไรขึ้นครับประตูเปิดใช่ไหมอย่างเงี้ยประตูเปิดชัวร์ อ่า โอ้
<clears throat> I see you've enjoyed playing with my pets. Let's see if you enjoy playing with this one.
Bring it!
ฮะอะไรนะ มันบอกว่าเราสนุกกับการเล่นกับสัตว์เลี้ยงอ่านี่ไงไรโน
Why'd you come after me here? I just want to be left alone! Ah!
เอาแล้วไงไรโน โอ้ไรโนโหเดี๋ยวเดี๋ยว ไรโน ใจมากเพื่อนตังอย่างเยอะ โอเคมาได้มามามา ตัวได้ครับ อ่ะ ยิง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  ยิงมาเลยสาววันแรงอะไรไม่กลัวเออไรโนไรโน โอ้ ต่อยต่อยได้ไหมต่อยไม่ได้ ก็วิ่งจังเลย อะไรโนเอ้ยอะไรโนเต็งดีกว่าเต็งเต็ง อ่าถึงไหมไม่ถึง เออเต็งมาเต็งมาไม่เต็งไรโนมาจัดการได้ไหม ไม่ได้ ทำไงถึงเอ้ย ขวางทางไม่ได้อีก ทำไงถึงจะนั้นได้อย่างนี้เหรอ ไม่โดนอีก อ่า ผมว่าไม่น่าจะใช่อ่ะ อ่าผมฆ่าพวกนี้กันละกัน โอเค เอ้ยเอาไปไป จัดการพวกนี้กันเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่องไปเรื่องใจเย็นใจเย็นไรโนไรโนไรโนเพื่อนใจเย็น ขอจัดการพวกนี้กัน เอ้ยไรโนไรโน ไหนทำไงอ่ะ ผมว่าต้องต้องมีทางนะเอ้ยเดี๋ยวเลย ก็นี่ก็วิ่งจังเลยว่าอะไรเนี่ยพ่อนักวิ่งเหรอ ต้องมีสักอย่างมันต้องมีสักอย่างผมไปวิ่งดูรอบๆก่อน เออช็อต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 นี่ช็อต ถ้ามีตัวต่ออันนี้ไม่ตายไม่ตายเอาเราตายแทน ฟุ้ง เดี๋ยวมันต้องมีเดี๋ยวผมวิ่งหาก่อน มันมีวิธีหยุดเลย อ๋อแล้วแล้วผมรู้วิธีหยุดแล้ว ย่าจริงด้วย เห็นผมเป็นมันดุกดิกดุกดิกอยู่ นั่นแหละ อ่าเป็นตัวต่อ โอเค ไดโนเพิ่งวิ่งมาอย่าเพิ่งวิ่งมาเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งมานะต่อเสร็จก่อน โอเคต่อเสร็จแล้วเอาวิ่งมาเลย วิ่งมาเลย อ่ะอยู่บนนี้เลยได้ไหมอยู่ไหนเนี่ย อ่ะเอ้ยกลับมาไกลบ้าง นี่ อืมมันไม่น่าเป็นไรโดนไฟฟ้าไม่น่าเป็นไร ไรโนมานี่หน่อยหรือว่าต้องใช้ติ้งยกติ้งยกไหม อ่ามาแล้ว ไงบ้างเจ็บเลยมึงเจ็บเลยอ่าหามุมสวยๆเพื่อนเพื่อนสักหมัด เดี๋ยวเฮดโดรัวเฮดโดรัว เฮดโดรัวเฮดโดรัวเฮดรัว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 
Clobbering time!
นั่นแหละ
Oh, oh man! Hey!
อ้าวแล้วไปไหน
This ain't over!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร ไปไหน เก็บไม่ได้โอเคยังไงต่อ
I suppose I must do everything myself.
อืมแล้วทำไง รับ
His shield is too strong for my powers to counteract.
We gotta build something heavy enough to break through that shield of his.
เฮ้ยมันมันต่ออะไรมันต่อไปอะไรนี้อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกเลยเลย หลบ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 อย่าเพิ่งช็อตอย่าเพิ่งช็อตเดี๋ยวตายไม่เอา โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวมันทับอ่ะเฮ้ยเอ้ยนั่นไงโดนแล้ว เป็นตัวต่อ เร็วเร็วเร็วพวกนี้พวกนี้มาต่อพวกนี้มาต่อสักใครสักคนเร็วเร็วออกไปหน่อย ต่อไปต่อไปเร็ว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  ต่อไปอันเดิมของมันแล้วก็ส่งคืนใช่ไหมติ้ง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  เร็ว ติ้ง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  ยกให้มันส่งคืนให้เขาเอาไปเลย โอเคเดี๋ยวเราทืบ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 นั่นแหละ โอเค ขึ้นใหม่ๆแล้วน่าต้องประมาณสามครั้ง มาต่อยต่อยแล้วทีละทีละทีละดวงทีละดวงมีสามดวงนะต้องสามครั้ง ยกขึ้นอีกแล้ว ยกอีกแล้ว อ่ารวมแล้วรวมแล้วมันกลายเป็น ลูกบอลอีกแล้ว ใช้นี้ดีกว่าใจบินบินหลบง่ายๆหน่อย เดี๋ยวติ้งก็ดี ไม่รู้จากการพวกนี้ก่อน อ่ะไปตาย เอ้ยใจเย็นใจเย็น อะไรอีกคราวนี้ นาฬิกาปลุก นาฬิกาปลุกโอ้ยช็อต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  อีกแล้ว อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้ อย่าอยู่ใกล้อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับกูไม่เอา ไม่เอาอย่ามาอย่ามาเออนั่นแหละต่อ โอเคแล้วก็ส่งคืนให้เขา โอเคแป๊บนึงไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อน โอเคเต็งมานี่หน่อย โอ้อะ ส่งคืนให้เขาหน่อยเอาไปเลยของขวัญ ของขวัญเดี๋ยวนี้ก็บังจังบังจังเลยนั่นแหละ อ่ารูดให้ นี่ก็ด้วยเอาชื่อถือบิตคอยน์พี่โทษการการโทษโทษโทษ โอเคเหลือดวงหนึ่งละ จะเป็นอะไรคราวนี้เป็นอะไรเรามารอดูกันรอดูกัน ทำอะไรอะรวมอีกแล้วรวมอีกแล้ว พวกนี้น่าเป็นโลหะใช่ไหม โลหะอลูมิเนียมอะไรพวกนี้ เพราะพลังจิตมันควบคุมพวกเหล็กเลยใช่ไหมหรือว่าควบคุมทุกอย่างได้ผมว่าไม่น่าใช่ทุกอย่าง เอ้ยตอบเป็นอะไรคราวนี้ ตอบเป็น อะไรไม่รู้กูหลบก่อน เออมือเหรอ ไม่ใช่มืออ่ะเพราะว่าผมดูไม่ออกเป็นอะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยเปลี่ยนตัวกันเลย โอ้ไม่เอาไม่เอา แข็งซะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะ อ๋อไม้ไม้ตีแมงวันตียุงอะไรพวกนี้ใช่ไหม โอเคต่อแล้วล่ะสองคืนก็เตรียมตัวเตรียมตัวส่งของคืน เตรียมตัวเอากระทะหรือเปล่าใช่ไหมผมว่ากระทะผมว่ากระทะกระทะไม่รู้ผมส่งคืนก่อน ผมเป็นคนดีครับได้อะไรมาผมส่งคืนทุกอย่าง โอเคโอ้ไปยังไม่โดนเดี๋ยวสวยๆอย่างนี้ดีกว่า นี่เอาไม่โดนอีกเอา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 ไม่ น่า
What's that metal-bending gun doing? Enhancing his powers or something?
Well then, let's depower him.
Mystique! Of course. That should hold her.
So where'd Magneto go?
I see that a rise in elevation does not equate to a rise in one's I Q, Benjamin.
อ่าก็จบไปหนึ่ง mission แล้วนะครับนี่เป็น mission ที่สิบสองนะครับ บาร์ปลดล็อก อันนี้ไม่รู้ผมอ่านไม่ออก อ่า แล้วก็ไลโน อืม แล้วก็มีไหมไม่มีแล้วได้ตังมาแสนแปดรวมกันแล้ว ได้เท่าไหร่ครับ อ่า มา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 เร็วๆได้ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ นี่เต็มร้อยชัวร์ผมมั่นใจ อ่า เต็มร้อยเต็มร้อย อ่า ส่วนอันนี้ไม่ต้องถามครับศูนย์ <laughs> รู้สึกภูมิใจมากศูนย์ ได้มาสองอันที่สี่ยี่สิบห้านั่นแหละ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ไว้เจอกันสำหรับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ คงไม่มีอะไรมากนะครับ Hope you enjoy good luck ผมครับ